รักเลขเด็ด จัดอันดับคนดวงดีจะถูกหวยวิเคราะห์ดวงชะตาวิธีเสริมดวงเคล็ดลับที่จะทำให้คุณดวงดีมีโชคลาภ
สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการรักษ์เลขเด็ดทางช่อง MThai 3BB คิกะทีวี YouTube TikTok แล้วก็ในช่องทางอื่นๆของทางรายการด้วยนะคะ ซึ่งในรายการรักษ์เลขเด็ดเนี่ยค่ะก็จะมีการพยากรณ์การทำนายทายทักดวงชะตาของแต่ละคนว่าคนที่เกิดในแต่ละวันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เด่นเป็นเรื่องอะไร แล้วก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องอะไร ซึ่งในครั้งนี้นะคะก็จะอยู่ตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมค่ะ รักษ์เลขเด็ดเนี่ยมีข่าวดีมาบอกกับทุกท่านนะคะ ว่าตอนนี้ MThai เปิดให้ท่านจับจองเป็นเจ้าของวอลเปเปอร์เสริมดวงค่ะ ซึ่งเป็นวอลเปเปอร์ที่เป็นมงคลมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดของพระศิวลี องค์ท่านท้าวกุเวรหรือแม่นางกวัก แล้วในราคาที่ทุกท่านจับต้องได้ค่ะ แค่ 189 บาทเท่านั้น เป็นวอลเปเปอร์เสริมดวงนะคะ เอาละค่ะ ก่อนเข้ารายการทุกท่านค่ะ อาจารย์รักษ์ขอกำลังใจสักนิดนึงค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้กับทางรายการด้วย เมื่อกดกันแล้วมาฟังกันค่ะว่า สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ขอแสดงความยินดีเลยค่ะ เรื่องเด่นๆของคุณเนี่ยจะเป็นในเรื่องของโชคลาภเรียกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยสามารถกอบโกยเงินทองกันเลยทีเดียว การทำบุญเสริมดวงในช่วงนี้นะคะ อยากจะให้หมั่นใส่บาตรการจัดห้องพระหิ้งพระให้เรียบร้อย ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เสริมดวงคุณได้เป็นอย่างดี ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ มีความก้าวหน้าค่ะ แต่คุณยังต้องเหนื่อยต้องทุ่มเทกับตัวงานอย่างต่อเนื่อง สังคมที่ทำงานดีค่ะนะคะ ให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของการติดต่อประสานงานเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่า เริ่มจะมีความคล่องตัวนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จไปอย่างดี ช่วงนี้การเงินของคุณนะคะ เรียกว่าจะเป็นช่วงที่การเงินเนี่ยมีเข้ามานะคะ แต่ว่าต้องทำใจนิดนึงนะ เพราะคุณจะมีเรื่องของการเสียเงินกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง โดยเฉพาะกับเรื่องของการซื้อของที่ไม่จำเป็น สุขภาพช่วงนี้นะคะ คนที่เกิดวันนี้ต้องระมัดระวังพวกไข้หวัดหรือโรคติดต่อต่างๆไว้บ้าง แล้วสิ่งที่ต้องระมัดระวัง อย่าไว้ใจคนแปลกหน้า โดยเฉพาะในเรื่องของการมาพูดคุยให้เราลงทุนต่างๆ ห้ามเด็ดขาดนะ เลขมงคลค่ะ เป็นเลข 4 เลข 3 แล้วก็เลข 2 แล้วขุมทรัพย์ของคุณค่ะ 3 ตัวหลังของเบอร์โทรศัพท์นี่คือขุมทรัพย์ของคุณ แล้วหากเรามีเวลาได้ไปวัดไปวานะคะ อย่าลืมจุดธูปเสี่ยงทายด้วย เครื่องประดับเสริมดวงก็จะเป็นพลอยนพเก้าหรือทองคำหรือเราอาจจะใช้เครื่องประดับสีทองแทนก็ได้ สำหรับการสวดมนต์ไหว้พระนะคะเพื่อขอพรขอโชคขอลาภเนี่ยอย่าลืมค่ะสักการะองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่ศิลาแล้วก็เจ้าพ่อเสือทีนี้ถ้าเกิดคุณต้องการทำบุญเสริมดวงนะคะให้ออกโรงทานหรืออาจจะใส่บาตรกับพระภิกษุสงฆ์ที่มีอายุนะคะอาจจะเป็นหลวงพ่อหลวงตาต่างๆก็ได้อันเนี้ยนะคะก็จะเป็นการเสริมดวงคุณได้อย่างดีในวันเสี่ยงโชคเนี่ยให้เสี่ยงโชคกับผู้หญิงค่ะแล้วสถานที่นะให้เป็นสถานที่ที่จะใกล้ๆกับโรงพยาบาลก็ได้หรือเป็นสถานที่ราชการก็ได้ถ้าจะซื้อออนไลน์ซื้อวันอังคารค่ะตั้งแต่เวลา 9.30 เป็นต้นไปจนถึง 10.30 น.สีมงคลของคุณนะคะจะเป็นสีชมพูและสีดำแล้วสีต้องห้ามคือสีม่วงสีเหลืองเข้ม มาต่อกันค่ะคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องเด่นๆในช่วงนี้จะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานเรียกว่าช่วงนี้นะมีหน้าที่การงานที่มีความก้าวหน้าแล้วหากใครเนี่ยที่กำลังคิดจะขยับขยายหรือปรับเปลี่ยนงานช่วงนี้ถือว่าดีนะโดยเฉพาะการลงทุนในธุรกิจต่างๆการต่อยอดการขยับขยายสาขาอะไรพวกนี้เป็นช่วงโอกาสที่ดีสำหรับคุณเลยทีเดียวโดยเฉพาะในเรื่องของการงานเนี่ยต้องบอกใครทำงานอยู่ติดขัดอะไรเดินเข้าหาผู้ใหญ่เพราะผู้ใหญ่จะคอยให้การสนับสนุนให้คำปรึกษาแนะนำให้การช่วยเหลือคุณได้เป็นอย่างดีมาดูเรื่องของการเงินกันบ้างช่วงนี้นะระมัดระวังค่ะคนไหนมีเงินให้ระมัดระวังคนใกล้ชิดใกล้ตัวเนี่ยจะเอ่ยปากยืมเงินคุณเพราะฉะนั้นนะคะช่วงนี้หากคุณมีเงินนะควรเก็บออมเป็นพวกสลากออมสินจะดีกว่าเพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะถ้าเราเอาเงินฝากธนาคารเขาก็จะ มาขอหยิบขอยืมแล้วคุณนี่แหละจะใจอ่อนไม่ปฏิเสธเขานะคะทีนี้ในเรื่องของความรักเนี่ยมาดูกันนิดนึงความรักมันจะมีในเรื่องของความระแวงความหึงหวงกันไม่หยุดเลยมันจะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะฉะนั้นช่วงนี้หากใครมีรักซ้อนเนี่ยให้ระมัดระวังให้มากเลยแต่หากคุณรู้จักพูดจาดีๆกับคนรักพูดไพเราะพูดหวานหูจะดีมากๆเพราะคนรักจะให้โชคคุณค่ะคนโสดนะถ้าพูดถึงรักแท้ยังไม่เจอต้องรอไปก่อนและช่วงนี้ใครโสดอยู่ควรทุ่มเทกับในเรื่องของงานจะดีกว่าสุขภาพแข็งแรงถึงแม้จะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยคุณก็ยังสามารถที่จะดูแลตัวเองรักษาตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวสิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างที่บอกค่ะว่าอย่าให้ใครยืมเงินหรืออย่าเอ่ยปากทวงเรื่องเงินกับใคร โดยเฉพาะหากเรามีลูกหนี้เพราะการเอ่ยปากทวงเงินกับคนอื่นเนี่ยมันจะทำให้เกิดปากเสียงกันได้ มาดูในเรื่องของตัวเลขมงคล เลขมงคลของคุณคือเลข 2 เลข 3 แล้วก็เลข 7 ขุมทรัพย์อยู่ที่บัตรประชาชนค่ะ 4 ตัวท้ายของเลขบัตรประชาชนนะ นั่นคือขุมทรัพย์ของคุณแล้วเลขประทัด ทีนี้เครื่องประดับเสริมดวงเนี่ยนะ ช่วงนี้ให้หาไข่มุก เพชรหรือหยกติดตัวไว้สักการะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพื่อจะให้บังเกิดโชคลาภก็จะมีแม่นางกวักมีปู่ฤาษีแล้วก็พระศิวลี การทำบุญเสริมดวง ตอนนี้นะคนเกิดวันนี้ให้หมั่นสวดมนต์หมั่นนั่งสมาธิแล้วก็ปฏิบัติธรรมตรงนี้จะเป็นการเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว การซื้อค่ะในวันเสี่ยงโชคซื้อกับคนพิการหรือคนท้องก็ได้ แล้วสถานที่ซื้อนะอาจจะเป็นที่ห้างสรรพสินค้าหน้ามูลนิธิหรือร้านอาหาร ถ้าเราจะซื้อออนไลน์ให้ซื้อในวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 10.30 ถึง 12.15 สีมงคลของคุณคือสีน้ำเงิน สีครีม แล้วสีที่ห้ามใส่โดยเด็ดขาดคือสีแดง ท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ คนเกิดวันอังคารเด่นในเรื่องของความรัก โดยเฉพาะคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วเรียกว่าช่วงนี้นะ ความรักสดใสราบรื่นมีความสุขกันนุ่งกันนิ่งกันไม่ห่างเลยทีเดียว มีในเรื่องของการวางแผนท่องเที่ยวด้วยกันด้วย ใครอยากมีบุตรวางแผนเลยค่ะ จะทำกิฟต์หรือจะวางแผนการมีบุตรช่วงนี้ทำได้ คนโสดจะได้พบกับคนถูกใจแล้วก็มีโอกาสที่จะสมหวังได้ด้วย ส่วนในเรื่องของการเงินนะช่วงนี้นะคะยังสะพัดคล่องมือนะคะ รวมถึงหากคุณจะต้องมีการเดินเรื่องในเรื่องของการขอสินเชื่อการขอการกู้ยืม หรืออาจจะมีเรื่องของการพูดคุยในเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณได้เปรียบ โชคลาภมีเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วโชคลาภตรงนี้ช่วงนี้บอกได้เลยค่ะว่าคุณฝันแม่น เพราะฉะนั้นโชคลาภก็จะเกี่ยวกับความฝันของคุณนี่แหละส่วนในเรื่องของสุขภาพต้องระมัดระวังใครมีโรคประจำตัว ระวังโรคประจำตัวจากกำเริบ แล้วสิ่งหนึ่งที่คุณต้องระมัดระวังคือช่วงนี้นะ ความประมาทของคุณความหลงลืมของคุณเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยเสียเงินอย่างไม่ควรเสีย มาดูตัวเลขมงคลเลข 5 เลข 3 เลข 6 แล้วขุมทรัพย์ของคุณนะคะจะอยู่ที่อ่างน้ำมนต์รวมถึงความฝันของคุณและก็อายุของคุณ โดยเฉพาะใครที่เกิดในเดือนธันวาคมเนี่ย อายุย่างอายุเต็มอย่าลืมนะนี่คือขุมทรัพย์ของคุณ ช่วงนี้นะคะเครื่องประดับเนี่ยให้ใช้เครื่องเงินนาคหรือนิลสวมใส่ติดตัวไว้อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วถ้าเราจะสักการะบูชาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กับแม่ย่าโม หลวงพ่อปากแดงค่ะ แล้วก็องค์พระพรหมธาดา โดยเฉพาะหลวงพ่อปากแดงนี้เน้นเรื่องของโชคลาภเลยนะ แต่ใครติดขัดในเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆ ก็จะมีพระพรหมธาดาค่ะ การทำบุญเสริมดวงช่วงนี้นะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับการฝังลูกนิมิต หรือการใส่บาตรพระประจำวันเกิด แล้วก็หรือเราอาจจะโอนเงินไปยังมูลนิธิต่างๆนะคะเกี่ยวกับการสร้างโบสถ์สร้างวิหารอะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลยเพราะว่าเวลาทำบุญขอให้มีความตั้งใจในการทำบุญนะวันเสี่ยงโชคให้เสี่ยงโชคกับผู้ชายที่สูงอายุแล้วสถานที่เนี่ยให้อยู่ใกล้ๆกับสถานที่ที่ขายสังฆทานหรือ ขายดอกไม้บูชาพระค่ะสำหรับการซื้อออนไลน์ช่วงนี้วันพฤหัสบดีนะคะตั้งแต่เวลา 7:35 จนถึงเวลา 9:00 น.ถือว่าเป็นช่วงที่โชคลาภรอคุณอยู่ตรงนั้นเลยทีเดียวสีมงคลเป็นสีชมพูแล้วก็สีม่วงแต่สีที่ไม่ดีสำหรับคุณเป็นสีที่สกัดในเรื่องของโชคลาภคือสีฟ้า สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันคือคนที่เกิดตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าไปจนถึงเวลา 18:00 น.อันนี้เราเรียกว่าคนที่เกิดวันพุธกลางวันมาดูเด่นในเรื่อง อันนี้ต้องเตือนเลยนะคะว่าคนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ยเด่นในเรื่องของอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุจากการเดินทางก็ดีนะคะหรือการถูกของมีคมตรงนี้ต้องระมัดระวัง มาแก้เคล็ดกันนิดหนึ่งถ้าใครสามารถบริจาคเลือดได้ให้บริจาคเลือดหรือใครอาจจะเลือดจางอะไรก็แล้วแต่มีอีกวิธีหนึ่งคือการทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์แต่ขณะเดียวกันเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าถึงแม้จะมีดวงอุบัติเหตุก็จริงนะแต่คุณก็ยังมีดวงที่ได้ทุกขลาภด้วยเช่นกัน ให้แก้ดวงแก้เคล็ดก่อนค่ะนะคะไถ่ชีวิตสัตว์แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะหมดไปหรืออาจจะบรรเทาเบาบางกลายเป็นเล็กๆน้อยๆแค่มีดบาดก็ได้ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานค่ะการงานเนี่ยเรียกว่าช่วงนี้ก้าวหน้าเป็นอย่างดีเลยนะใครที่จะเดินเรื่องโยกย้ายหรือคิดที่จะเปลี่ยนงานเนี่ยอันเนี้ยถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมหรือหากคิดจะลงทุนในกิจการต่างๆก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีเช่นกันการเงินช่วงนี้หมุนคล่องค่ะแต่ต้องให้ระมัดระวังการจะเสียรู้กับคนรอบข้างรอบตัวได้นะคะโชคลาภมีเข้ามาให้คุณได้จับต้องได้นะคะหรือบอกไว้นิดนึงนะใครก็ตามที่เกิดวันนี้นะแล้วเวลาซื้ออะไรเนี่ยมันเฉียดไปเฉียดมา นึกได้ว่าตัวเองจะติดบนไหมถ้าติดบนให้แก้บนก่อนแล้วโชคลาภจะมาหาคุณความรักของคุณค่ะนะคะก็จะมีการเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีมีการพูดจากันรู้เรื่องมากกว่าแต่ก่อนก่อนหน้านี้อาจจะพูดกันนิดนึงก็ขัดหูกันทะเลาะกันแต่ตอนนี้ไม่ใช่นะตอนนี้จะเป็นช่วงที่ความรักหวานแหววค่ะคนโสดรักใครชอบใครถ้าคุณไม่จีบก่อนก็อดเหมือนเคยอันนี้นะถ้ารักใครชอบใครแสดงความรู้สึกบอกเขาเลยค่ะสุขภาพช่วงนี้คนเกิดวันนี้ในเรื่องของไข้หวัด ภูมิแพ้ต้องระวังแล้วสิ่งที่จะต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งคือ อย่าเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับการขัดแย้งของคนอื่นเข้าไปตัดสินปัญหาของคนอื่นมันจะทำให้คุณเนี่ยเดือดร้อนค่ะ แล้วเลขมงคลช่วงนี้คือเลข9เลข3เลข7ขุมทรัพย์จะอยู่ที่บ้านเลขที่นะคะนี่ขุมทรัพย์อยู่ที่บ้านเลขที่รวมถึงการบนบานศาลกล่าวด้วยอันนี้ก็จะเป็นขุมทรัพย์ของคุณนะเครื่องประดับเสริมดวงช่วงนี้ให้ใช้พลอยสีเขียวจะเป็นมรกตก็ได้ เขียวส่องก็ได้แล้วเครื่องประดับสีทองก็ได้ค่ะสำหรับการไหว้พระให้ไปกราบสักการะขอพรขอโชคลาภกับหลวงปู่สวงพระแม่รัศมีแล้วก็องค์ท่านท้าวกุเวร เรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะให้ทำบุญเกี่ยวข้องกับทุนการศึกษาอาจจะเป็นการสร้างโรงเรียนก็ได้รวมถึงการสร้างโรงพยาบาลด้วยเคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคให้เสี่ยงโชคกับคนที่มีผิวสองสีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วสถานที่อาจจะเป็นที่ลานจอดรถหรือในปั๊มน้ำมันค่ะสำหรับการซื้อออนไลน์เนี่ยคนที่เกิดวันนี้อาจารย์รักษ์เน้นนะซื้อวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 12.05 เป็นต้นไปจนถึงเวลา 13.30 สีมงคลของคุณคือสีฟ้าสีเหลืองแล้วในวันนั้นสีน้ำตาลกับสีเทาห้ามใส่ ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยตั้งแต่คนที่เกิดวันพุธนี่แหละตั้งแต่เวลา 18.01 ไปจนถึงเวลา 6 โมงเช้าของวันพฤหัสบดีตรงนี้เราเรียกว่าคนที่เกิดวันราหูหรือวันพุธกลางคืนนั่นเองมาดูกันคนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยเด่นเรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยวนะแล้วก็ถ้าเกิดมีการทำบุญนะคะไปไหว้พระก็แล้วแต่ให้ตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอลาภก็จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองด้วยเรียกว่าเดินทางทั้งทีไปวัดไปวาทั้งทีหาช่องทางเสริมดวงนะคะให้กับตัวเองเลยการงานตอนนี้ดูเหมือนจะมีความก้าวหน้านะแต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังก็จะเป็นในเรื่องของเอกสารหรือการติดต่อประสานงานการได้ข้อมูลที่มันไม่ตรงเนี่ยมันจะทำให้ปัญหาเรื่องงานเนี่ยมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็ต้องมานั่งแก้ไขปัญหาเรื่องงานช่วงนี้ใครคิดจะเปลี่ยนงานชะลอไว้ก่อนอย่าพึ่งโดยเด็ดขาดเพราะสิ่งที่คุณจะเปลี่ยนหรือ มีการโยกย้ายงานมันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดเลยส่วนเรื่องของการเงินค่ะ การเงินจะดีขึ้นกว่าแต่เดิมนะถึงแม้ว่ามันจะมีในเรื่องของการติดขัดอย่างไรก็ยังได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างรอบตัวแล้วยังมีโชคลาภเข้ามาเสริมให้อีกบ้างเล็กๆน้อยๆการเสี่ยงโชคตรงนี้นะคะอย่าโลภนะถ้าโลภเนี่ยมันไม่ได้เพราะเป็นแค่โชคเล็กๆเท่านั้น ในเรื่องของความรักค่ะช่วงนี้ถือว่าเป็นความรักที่มีสุขหรรษากันเลยเข้าอกเข้าใจกันอย่างดีใครก็แล้วแต่ที่เคยคบหากันอยู่ตอนนี้การสัมพันธ์ความสัมพันธ์ต่างๆมันจะมีความมั่นคงมากขึ้น ส่วนคนโสดหากช่วงนี้มีใครเข้ามานะให้ลองคบหาดูเพราะว่าเขาหรือเธอคนนั้นน่ะอาจจะเป็นตัวจริงของคุณได้ในอนาคต สุขภาพอันนี้ต้องเตือนเลยค่ะในเรื่องของอาหารการกินคุณมีโอกาสที่จะอาหารเป็นพิษการแพ้อาหารตรงนี้มันมีโอกาสมากๆเลยนะเดี๋ยวจะเจ็บไข้ได้ป่วยซะสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นเรื่องของการพูดคุยกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ต่างๆตรงนี้ต้องระมัดระวังเลขมงคลค่ะจะเป็นเลข3เลข9เลข4แล้วขุมทรัพย์ของคุณจะอยู่ที่เบอร์โทรศัพท์เครื่องไหนใช้บ่อยเครื่องไหนใช้ติดต่อเรื่องงานเครื่องนั้นล่ะค่ะที่จะเป็นขุมทรัพย์ให้กับคุณแล้วเครื่องประดับเสริมดวงช่วงนี้นะให้ใช้ไข่มุกคริสตัลหรืออาจจะเป็นหิน tiger eye ก็ได้การไหว้พระเพื่อขอพรในเรื่องของโชคลาภองค์พระแม่ธรณีปู่ศรีสุโธแล้วก็พระราหูส่วนการทำบุญเสริมดวงช่วงนี้นะให้ทำบุญร่วมสร้างพระประธานทำบุญนะคะด้วยยาหรืออาจจะร่วมบุญในเรื่องของการสร้างสถานปฏิบัติธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะเคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคค่ะให้ซื้อกับคนที่มีรูปร่างอวบๆอ้วนๆตัวใหญ่ๆหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนี่คือคนที่จะให้โชคคุณแล้วสถานที่โชคลาภรอคุณอยู่คือปั๊มน้ำมันท่ารถท่าเรือ การที่เราจะซื้อออนไลน์ซื้อวันพุธตั้งแต่เวลา 19:30 เป็นต้นไปจนถึงเวลา 21:30 น.สีมงคลช่วงนี้จะเป็นสีม่วงสีชมพูแล้วสีที่เป็นสีที่อับโชคของคุณห้ามใส่สีกรมท่าและสีดำมาต่อกันคนที่เกิดพฤหัสบดีจะเด่นในเรื่องของโชคลาภที่เรียกว่าตอนนี้นะจับไพ่มา3ใบบอกได้เลยค่ะว่าพร้อมอกพร้อมใจวิ่งเข้าหาคุณดวงดีๆแบบนี้นะอย่ารั้งรอที่จะทำบุญทำทานให้กับคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากนะหรือเราอาจจะทำบุญกับวัดที่เขาไม่มีความเจริญก็ได้ แม้กระทั่งพวกขอทานก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ที่อาจารย์รักษ์บอกเนี่ยมันจะเป็นการเสริมดวงให้คุณเกิดความมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นมาส่วนเรื่องของการงานที่ทำช่วงนี้ก้าวหน้านะเรียกว่าจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานแต่ว่ามันก็เป็นการร่วมไม้ร่วมมือแบบตามความจำเป็นเท่านั้นช่วงนี้ถ้าหากลุยเดี่ยวได้จะสำเร็จได้ดีกว่า ในเรื่องของการลงทุนเนี่ยใครที่จะลงทุนบอกเลยค่ะว่าให้หยุดไว้ก่อนชะลอไว้ก่อน แต่ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะถึงแม้จะมีการติดขัดก็ผ่านด้วยดีเพราะคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างซึ่งคอยมองอยู่แล้วเขาเป็นห่วงคุณถึงเวลาวิกฤตจริงๆเขาอดไม่ได้หรอกที่จะให้ความช่วยเหลือคุณ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าให้ระมัดระวังบุคคลที่3ตรงนี้อาจารย์รักษ์ไม่ได้หมายถึงกิ๊กอย่างเดียวนะแต่อาจจะหมายถึงญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะเข้ามาก้าวก่ายจนทำให้คุณทั้งสองทะเลาะกันมีปากมีเสียงกันได้คนโสดจะได้พบคนถูกใจแล้วก็ได้มีโอกาสได้คบหาได้ดูใจกันด้วยสุขภาพค่ะระมัดระวังการอยู่ในสถานที่ที่มันอับๆอากาศถ่ายเทไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้คุณเจ็บไข้ได้ป่วยได้สิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงนี้นะคนที่เกิดวันนี้ระวังการถูกสัตว์ทำร้ายโดยเฉพาะพวกแมลงต่างๆอาจจะถูกกัดถูกต่อยได้ตรงนี้ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ระมัดระวังให้มากๆเลยทีเดียวสำหรับเลขมงคลเลข7เลข9เลข5ขุมทรัพย์ของคุณอยู่ที่สัตว์มงคลใครบูชาสัตว์มงคลไว้อาจจะเป็นพญาเต่าเรือน กบ นะตรงนี้ก็จะเป็นขุมทรัพย์ให้คุณรวมถึงใครไปวัดไปวาอย่าลืมค่ะเสี่ยงเซียมซีนะเอาตัวเลขมาเสี่ยงโชคดู เครื่องประดับเสริมดวงตรงนี้นะอาจารย์รักษ์อยากให้สวมใส่เครื่องเงินหรือหินมูนสโตนอย่างใดอย่างหนึ่งเลยค่ะเพราะว่าช่วงนี้บอกเลยค่ะว่าจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดในเรื่องของการเงินและโชคลาภเข้ามาหาคุณการไหว้พระขอพร 1 องค์พระแม่ลักษมี 2 หลวงพ่อสมปรารถนาแล้วก็องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชโดยเฉพาะองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยใครติดขัดเรื่องงานใครติดขัดปัญหาชีวิตใครติดขัดเรื่องเงินขอพรจากพระองค์เลยค่ะสำหรับการทำบุญเสริมดวงนะไปวัดไปวาสิ่งหนึ่งที่ต้องทำคือการเติมน้ำมันตะเกียงหรือถ้าที่วัดนั้นไม่มีก็จะเป็นการบริจาคค่าน้ำค่าไฟแทนได้เคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคให้ซื้อกับคนที่มีรูปร่างสูงโปร่งผิวสองสีแล้วสถานที่ซื้อหรือสถานที่ที่โชคลาภรอคุณอยู่ก็จะอยู่ที่วัดเก่าวัดโบราณที่มีชื่อเสียงอยู่ที่จุดเช็คอินรวมถึงสถานที่ราชการด้วยถ้าจะซื้อออนไลน์ซื้อวันพุธค่ะตั้งแต่เวลา 10.15 ไปจนถึงเวลา 11.30 สีมงคลช่วงนี้นะคะให้ใช้สีแดงหรือสีส้มสด แล้วในวันเสี่ยงโชคห้ามสีม่วงเข้มกับสีเทาเข้ม ท่านที่เกิดวันศุกร์ มาดูช่วงนี้เด่นเรื่องสุขภาพนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะการพักผ่อนจำเป็นสำหรับคุณ ควรพักผ่อนให้พอแล้วก็อีกอันหนึ่งไม่ควรไปอยู่ใกล้ชิดคนป่วย รวมถึงหากคุณเนี่ยมีโรคประจำตัวตรงนี้ต้องดูแลตัวเองให้ดีมิเช่นนั้นนะถ้าปล่อยปละละเลยมันจะทำให้เกิดอาการหนักได้ หากเราจะแก้เคล็ดนะให้คนที่เกิดวันนี้ซื้อยาถวายพระภิกษุสงฆ์หรืออาจจะบริจาคเงินบูรณะโบสถ์วิหารต่างๆก็ได้อันนี้ก็จะเป็นการที่ทำให้เรื่องของสุขภาพเนี่ยบรรเทาเบาบางลงการงานช่วงนี้นะคะแม้จะราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรให้คุณต้องหนักอกหนักใจหรือต้องกลุ้มใจปัญหาที่มีก่อนหน้านี้มันจะเริ่มคลี่คลายละ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะที่จะเริ่มงานตัวใหม่หรือการนำเสนอโครงการต่างๆให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษด้วยเช่นกันการเงินของคุณเนี่ยตอนนี้เริ่มดีขึ้นจะมีเส้นทางของเงินเนี่ยเข้ามาหลากหลายเส้นทางเลยแล้วก็คุณยังมีดวงเสี่ยงโชคอีกอะนะคะหรืออาจจะได้เงินทดแทนนะที่ทำให้สภาวะเนี่ยมันมีความคล่องมือเงินมันจะไม่ช็อตไม่ขาดมือและช่วงนี้นะคะหากคุณเจอขอทานเนี่ยอาจารย์รักษ์แนะนำเลยนะไม่ว่าจะเป็นขอทานไม่ว่าจะเป็นคนตาบอดให้ทำทานกับพวกเขาตรงนี้จะเป็นการเสริมดวงให้กับคุณภายในตัวเลยทีเดียวความรักนะความรักของคุณเนี่ยยังสดชื่นยังแจ่มใสอยู่มีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวแล้วก็ใครคิดจะมีลูกนะช่วงนี้มีโอกาสได้รับข่าวดีมีโอกาสสมหวังในเรื่องของการมีลูกด้วย คนโสดค่ะจะได้พบคนจริงใจกับคุณนะเพราะฉะนั้นเมื่อมีคนดีๆเข้ามาเขาจริงใจกับเราลองคบหากันถึงแม้อนาคตเนี่ยบอกเลยค่ะว่าอาจจะไม่ได้เป็นแฟนกันแต่ก็จะเป็นเพื่อนที่ดีของคุณได้ช่วงนี้สุขภาพเนี่ยต้องระมัดระวังพวก เส้นเอ็นบ้าง พวกกล้ามเนื้อบ้างเพราะว่ามันอาจจะมีการเจ็บกล้ามเนื้อมีการอักเสบไว้บ้างตรงนี้ต้องระมัดระวังอย่ายกของหนักเกินตัวนะเดี๋ยวมันจะทำให้คุณป่วยได้สิ่งที่ต้องระมัดระวังค่ะความประมาทความใจร้อนของคุณมันจะทำให้คุณเจ็บตัว ทีนี้เรามาดูเลขมงคลกันเลขมงคลของคุณคือเลข8เลข6เลข5คุมทรัพย์จะอยู่ที่เลขประทัดค่ะแล้วก็การล้วงไหนะเลขบัตรประชาชนตรงนี้นะคุณดูบัตรประชาชนของคุณเลยค่ะใน13หลักมีเลขตัวใดที่มันซ้ำซ้ำซ้ำกันคุณดึงเลขตัวนั้นออกมานั่นคือเลขนำโชคของคุณส่วนเครื่องประดับเนี่ยนะก็จะมีเครื่องเงินมีเพชรหรืออะไรก็ได้ที่เวลาใส่แล้วมันส่องประกายระยิบระยับนี่คือเครื่องประดับเสริมดวงของคุณล่ะการไหว้พระขอพรให้ไหว้ขอพรนะคะกับปู่ฤาษีหรือพระนางสุนันทาหลวงพ่อรวยก็ได้ค่ะนะคะโดยเฉพาะปู่ฤาษีเนี่ยหากใครติดขัดเรื่องงานหากใครติดขัดในเรื่องของการเงินต่างๆพระองค์ท่านช่วยได้ แล้วเวลาเราจะทำบุญเสริมดวงให้ทำบุญกับวัดนะคะที่อยู่ใกล้ๆน้ำนะหรืออาจจะไปให้อาหารปลาถวายน้ำปานะก็ได้เคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคให้ซื้อกับคนที่มีรูปร่างขาวๆท้วมๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่ ดูที่แบบดูหน้านิ่งๆสักนิดหนึ่งอันนี้เขาก็จะเป็นคนที่ให้โชคลาภเราส่วนสถานที่ซื้อค่ะอาจจะอยู่ในห้างสรรพสินค้าก็ได้แหล่งบันเทิงหรือแหล่งท่องเที่ยว ซื้อออนไลน์ในวันพฤหัสบดีค่ะตั้งแต่เวลา 12.15 ไปจนถึงเวลา 13.30 น.สีมงคลจะเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าสีที่ห้ามใส่เด็ดขาดเป็นสีเขียวและสีน้ำตาล ต่อกันค่ะวันเสาร์ คนที่เกิดวันเสาร์เด่นเรื่องของโชคลาภเรียกว่ามีดวงมหาเฮงเลยทีเดียวได้เงินก้อนใหญ่กันเลยทีเดียวเรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงนาทีทองของคุณนะจะหยิบจะจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองดวงดีแบบนี้ต้องหมั่นทำบุญทำทานและให้ตอบแทนผู้มีพระคุณแค่นี้ค่ะก็จะเป็นการเสริมดวงของคุณไปในตัวเลยทีเดียวมาดูในเรื่องของการงานการงานช่วงนี้ดีนะแล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนงานเพื่ออนาคตที่ดีกว่าเดิมด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นช่วงนี้หากใครทำงานประจำอยู่ก็อาจจะมีการได้รับมอบหมายให้ทำงานโปรเจกต์เล็กๆแต่เป็นโปรเจกต์ที่สามารถเป็นผลงานชิ้นโบแดงของคุณได้เลยทีเดียว ทีนี้หากใครคิดจะมีอาชีพเสริมตรงนี้สามารถเริ่มต้นได้เลยนะการเงินค่ะ การเงินดีนะคะแต่มีดวงที่ต้องเข้าไปยื่นมือช่วยเหลือแฟนหรือช่วยเหลือเพศตรงข้ามในเรื่องของการลงทุนต่างๆด้วยเช่นกัน สำหรับคนโสด คุณจะได้พบคนถูกใจแล้วก็จะมีการคบหากันสักระยะหนึ่งรวมถึงใครก็ตามที่เพิ่งเลิกกับแฟนไป มีโอกาสที่รักเก่าจะหวนกลับคืนมาแล้วก็การหวนกลับคืนมาครั้งเนี้ยมันจะนำความสุขมาให้คุณด้วยเช่นกันส่วนในเรื่องของสุขภาพนะตรงนี้คนเกิดวันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการพักผ่อนการพักผ่อนไม่เพียงพอมันก็จะทำให้คุณเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยได้และอีกอันหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือตั้งแต่ช่วงขาไปข้อเท้าหัวเข่าตรงนี้ต้องระมัดระวังมันมีโอกาสเจ็บป่วยได้หรือมันมีโอกาสที่จะเกิดการอักเสบขาพลิกขาแพลงได้ด้วยเช่นกัน สิ่งที่ต้องระมัดระวังค่ะให้ระมัดระวังการพูดคุยกับพวกแก๊งสแกมเมอร์ต่างๆมันจะทำให้คุณเดือดร้อนอย่าไปหลงคารมอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดนะ เลขมงคลคือเลข2เลข6เลข3ขุมทรัพย์ของคุณอยู่ที่กระเป๋าตังค่ะรวมถึงสมุดฝากเงินบัญชีด้วยนะคะธนาคารอันไหนที่คุณใช้สำหรับเก็บออมเล่มไหน3ตัวท้ายของเล่มนั้นคือขุมทรัพย์ของคุณหรือหากคุณได้ไปวัดไปวาการไปขอพรการไปล้วงไหล้วงไข่ล้วงปิงปองพวกนี้คือขุมทรัพย์ของคุณทั้งหมดเลยเครื่องประดับช่วงนี้นะคะคริสตัลหรือไข่มุกจะเป็นเครื่องประดับเสริมดวงหรือถ้าเกิดคุณชอบเครื่องเงินหาเครื่องเงินแหวนเงินสร้อยเงินติดตัวไว้เลยอันนี้ก็จะเป็นขุมทรัพย์ให้กับคุณด้วยเช่นกันเป็นเครื่องประดับให้คุณนะ การไหว้พระนะคะ ขอพรในเรื่องของโชคลาภองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณองค์พระปฐมแล้วก็หลวงพ่อเงิน การทำบุญเสริมดวงช่วงนี้นะ อาจารย์รักษ์แนะเลยค่ะ ให้ทำบุญกับคนชรานะหรืออาจจะทำบุญกับคนที่ไร้ที่พึ่ง ร่วมซื้อที่ดินถวายวัดก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่งที่คุณสามารถทำได้เพื่อเป็นการเสริมดวงในเรื่องโชคลาภเคล็ดลับวันเสริมโชคเนี่ยให้ซื้อกับคนที่สูงอายุหรือคนพิการก็ได้ เวลาเราไปเที่ยวถ้าไปตลาดน้ำหรือวัดโบราณ หน้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ จะเป็นเทวาลัยเป็น มูลนิธิต่างๆ ตรงนั้นคือสถานที่ที่โชคลาภรอคุณอยู่ ถ้าจะซื้อออนไลน์ซื้อวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 9:05 เป็นต้นไปเลยค่ะ จนถึงเวลา 10:15 สีมงคลของคุณคือสีฟ้าและสีดำ สีที่ต้องห้ามคือสีชมพูแล้วก็สีขาว ก็ครบทั้งหมดนะคะ ทั้ง 8 วันรวมถึงคนที่เกิดวันพุธกลางคืนด้วย ทีนี้ในท้ายรายการเนี่ยในเรื่องของทักษะค่ะ เลขที่อาจารย์รักษ์คำนวณมาก็จะมีเลข 9 กับเลข 7 อันนี้ก็จะเป็นเลขที่มาเป็นตัวเต็งนะ อันนี้ก็บอกไว้เลย มาพบกันใหม่กับรายการรักเลขเด็ดในครั้งหน้าทางช่อง Mthai 3BB คิกะทีวี YouTube TikTok รวมถึงช่องทางอื่นๆของทางรายการด้วย นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ